หากทารกลูกน้อยของคุณแม่มีลิ้นเป็นฝ้าขาวให้คุณแม่ดูแลแบบนี้ค่ะ สิ่งแรกเลยคุณแม่ต้องรู้ก่อนนะคะว่าลิ้นฝ้าขาวของทารกเนี่ยเกิดขึ้นได้ แต่จะต้องไม่สะสมนานจะต้องมีการดูแลทำความสะอาดสำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับการให้ลูกกินนมแม่นะคะ ลิ้นฝ้าขาวเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ คุณแม่ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปเครียดเกินไปนะ ก็แค่ทำความสะอาดเช้าเย็นตามปกติ ไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดทุกครั้งหลังที่ลูกกินนมก็ได้ เพราะการที่ลูกมีลิ้นฝ้าขาวนะคะ ในคุณแม่ที่ดื่มนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นก็คืออาจจะเป็นการป้องกันเป็นภูมิต้านทานนะคะ ของทารกที่เกิดขึ้นจากนมแม่นะไม่ต้องไปขูดออกหรือทำความสะอาดให้เกลี้ยงลิ้นแดงเป็นสีชมพูขนาดนั้นก็ได้ ลิ้นฝ้าขาวเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ ถ้าเป็นคุณแม่ที่กินนมแม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ทำความสะอาดเช้าเย็นก็พอ ไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะให้ลูกดื่มน้ำตามหลังจากที่ให้ลูกดื่มนมแม่แล้ว บางคนแบบกลัวลูกคาวปาก อ่า กลัวกินน้ำนมแล้วรู้สึกลูกไม่สุขสบายลิ้น แล้วกลัวลูกลิ้นเป็นฝ้าขาวต้องให้ดื่มน้ำหรือต้องทำความสะอาดทุกครั้งหลังกินนมแม่ อันนี้ไม่ได้จำเป็นเลยนะคะ อันนี้คือการให้ลูกกินนมแม่อย่างเดียว สำหรับใครที่เลี้ยงลูกด้วยนมผสมอย่างเดียว หรือนมแม่บวกนมผสม มีนมผสมเป็นส่วนใหญ่นะคะ สิ่งนี้ต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษค่ะ การที่ให้ลูกกินนมผสมนะคะ ลิ้นฝ้าขาวเนี่ยเกิดได้ เกิดจากคราบนม คราบนมผสมนะคะ อันนี้ต้องสำคัญ ใส่ใจในการดูแล ใส่ใจในการทำความสะอาด อาจจะทำความสะอาดบ่อยขึ้น แต่ไม่จำเป็นนะคะ ว่าจะต้องทำความสะอาดทุกครั้งหลังกินนม คุณแม่อาจจะแค่เลี้ยงลูกนมแม่แค่เช้าเย็น แต่ถ้าเลี้ยงลูกด้วยนมผสมเนี่ย อาจจะเช้าเที่ยงเย็นหรือก่อนนอน อย่าให้ฝ้าขาวสะสมอัดแน่น เพราะนั่นคือเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องใส่ใจให้ดี แยกให้ดี ถ้าลูกเลี้ยงลูกนมแม่ไม่จำเป็นต้องดูแลเป็นพิเศษ แค่ทำความสะอาดเช้าเย็นหรือก่อนนอนก็พอ แต่ถ้าลูกกินนมผสมนะ อาจจะให้ดื่มน้ำตามได้หลังจากกินนมผสมแล้วเล็กน้อยหรือไม่ดื่มก็ได้นะคะ แต่การทำความสะอาดลิ้นหรือว่าช่องปากถือเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะอาจจะนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของลูกได้นั่นเองค่ะ